มันได้มาปองหนึ่งกับพวกเราป่ะ
จริงๆวางแล้วก็ไปกู้มันก็ได้มั้ง
ใช่ใช่
วางเลยได้มั้งกดเลยกดวางไปเลยกดวาง
มีใครเจอเจยัง
ใช่
กดวางไปเลยกดวางไปเลยเดี๋ยวจะ
ครั้งสุดท้ายอ่ะ
เออกดวางไปเลยกดวางไปเลยกดวาง
บอก บอกบอกกดวางมาดิ
กดกดวางกดวางเลยกดวางเลยกดวางเลยพี่กายบอกว่ากดวางเลยพี่กายบอกกดวางเลย
พี่ดูยังอยู่ในสปอร์ตแล้วซู
เอ้ยกดกดแล้วปั๊มเลย
อาสั่นไป
กดเลยแล้วก็ปั๊มเลย
กดเลย
ไม่มีค่ะลินลินเอาให้ให้ให้กายไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่เครื่องปั๊ม
มีเครื่องปั๊มเลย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 
ใครเจอเพื่อนปะเนี่ยใครเจอเจยัง
ปั๊มปั๊มเลยนะพี่
อยู่ไอเจอยู่ปองหนึ่งปองสองแหละมิปองหนึ่งปองสองไอเจจำได้
กดยัง
กดแล้ว
กดแล้วกดแล้วเพื่อน
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โต้งโต้ง
โอ้โหบอกแล้วให้เรียนหมอกันมา
กูถามจริง
โอ้
ให้น้อง
แดกเครื่องปั๊มไปเยอะไอ้ไบแดกเครื่องปั๊มไปเยอะแล้ว
จริง
เยอะที่ไหน
ไปเยอะดูอยู่
ไปรอคนเดียวไปสาม
ตั้งกล้องรอแล้วครับตั้งกล้องรอแล้วครับ
น้อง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 เอาพี่เปิดน้องมายี่สิบวิจะระเบิดแล้วครับน้อง
แล้วเรืออยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปพี่กูเอง
เรือยังไม่มาเรามาระเบิดก่อน
อ้าว
ดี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 
โอ้
เก็บปืน
นอนกันอยู่เนี่ย
เก็บปืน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 เร็วเร็วเก็บปืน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 ถอด
ถ่าย
ไอ้สัตว์เล่นไปกี่คนถ่ายคุ้มไอ้เหี้ยเร็วเร็วเร็ว
อันไหน
ถ่ายคุ้มเลยถ่ายคุ้ม
ข้างๆเดวิดหน่อยข้างๆเดวิดหน่อยไม่ได้ไปถ่ายเป็นรูปนะถ่ายเป็นวิดีโอนะ
เร็ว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 
วิดีโอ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 
ก็ดีอ่ะ
วิดีโอดิวิดีโอ
พาน้องขึ้นเรือหน่อยก็ได้
ไปไปไปขึ้นเรือ
เรือจบจบเลย
เดี๋ยวไปขึ้นเรือพาไปขึ้นเรือไป
อ่ะวิดีโอวิดีโอ
ไปกันหมดนี้แหละ
ตัวน้อง
คนดีนี่ไงโกดีโรเจอร์แล้วได้ออกเรือแล้วเว้ย
เออเว้ยกูไปด้วย
โหลได้เท่าไหร่วะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านสองอย่าเพิ่งแกล้งกัน
รอผมก่อนเดี๋ยวผมเปิดฮาคีให้
อีกฝั่งก็มีครับอีกฝั่งก็มีครับโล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 ลงไปครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นครับจะโหลอีกนะ
แถวกันขึ้นค่ะ
สัตว์เอ้ยแม่งทำอย่างไม่เคยขึ้นเรือไอ้เหี้ยปลาหรือ
ฝั่งก็มีนะ
อีกฝั่งขึ้นไม่ได้อะ
น้ำน้ำไม่ไหลแล้ว ไม่นี่มันท้ายเรือไม่ใช่เหรอมัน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 หน้าเรือตรงนี้
มาหน้าเรือดิมาหน้าเรือดิ
ไม่เอาแล้วคืออะไรวะ
เดี๋ยวทุกคน
กดขับเรือกดขับเรือ มันจีบไปตรงบันไดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กดขึ้นเรือกด F กด F
กด F กด F กด F เอาแล้วไม่บอกแต่แรกนะ
คงไม่พอ
บอกแล้วว่ากด F ขึ้นเรือ
ไอสัตว์
ขอโทษละกัน
ข้างบนนี่ไปถ่ายข้างบนนี่ไปถ่ายตรงกูนี่ไปถ่ายตรงกูนี่
ปากกันเว้ย
ถ่ายตรงกูข้างบนเอง
ไอ้พวกนี้อ่ะขึ้นได้ไหมวันนั้น
เมื่อทุกคน
ใครวะน่ะ
ทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
F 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 F
F F มันขี่รถเลย
ไปกว่ามือขึ้นอีกฝั่งไหมโอเคผมตกเรือตกเรือตกเรือ
โอ้โหมาโรงไฟฟ้ากูนึกว่ามันมาประมาณสิบแปดคนในเหี้ยรอบแรกครับ
เหี้ยตก
ตำรวจน้องไม่นะเขาเห็นเนี่ย
เฮ้ยกระเป๋าปล้นเอามาฝากที่ลีนก่อนนะเหรอกระเป๋าปล้นเอามามาฝากที่ลีนเดี๋ยวลีนเก็บใส่กระเป๋าให้
เรามาป้นเนาะ
มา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 
แขวน
ร้อยโลร้อยโล
โอ้ย
ส่งมาส่งมากระเป๋าปล้นส่งมา
ฮึฮึ
โอ้
ไอ้ปากกาส่งมา
พี่กับกาทะเล
กะลาทะเลกะลาทะเล
ฮะว่าไงนะ
เจ๊กลับบ้าน
โอ้โห
ว่าไงนะไม่ได้ยินเลย
กาทะเลพี่
กะลาทะเลเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูงอมเลยนะเว้ย
กะลาคาสิโนกะลาคาสิโนกะลาคาสิโนไอ้กะลาไอ้เนี่ยสเตเดียมพูดผิด
โอ้โห
กะลาสเตเดียม
โหกูจะปวด
โอ้โห ไปยังไงล่ะทีน่ะ
มึงว่างมึงก็ว่างนะเอาจริง
อ้างอุ้ยนานๆทีนะเพื่อน
ๆโอเค
เออไกด์ขับเรือนะ
พี่พี่ก็พี่ก็แบบใช้ autopilot ดิ
ใบเอาใบเอากระเป๋าปล้นมานี่
มันมันไม่มีน้องอะต้องไพลอตอะ
กระเป๋าปล้นมากระเป๋าปล้นมาได้ถ่าย
ใครมันยืนอยู่ข้างหน้าแอ็กอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ก็ใส่ใส่ได้เราไปปล้น
ใช่มันก็ใส่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม็กเอามาแม็กเอามาได้ถือสวย
ผมเคยโพสต์ลงเลยใส่กระเป๋าปล้นอ่ะ
เอามา
ทำไมเรือ
ทำไมคิดว่าจอยกูรถวะ
พี่ลงมาหน่อยพี่ลงมาหน่อยพี่
ทำไมคิดว่าจอยกูรถอ่ะ
เอากระสุน
เฮ้ยจอยกู
ห้าสิบอ่าเรียบร้อย
ลาก่อนเว้ยลาก่อนเว้ย
ปั๊มสู้เลยกูปั๊มสู้เลยกูปั๊มสู้เลยกูปั๊มสู้เลย
กูไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้อะ
กลับแล้วเลี้ยวกลับแล้วไอ้สัตว์แล้วที่มาจอดรถอะเลี้ยวกลับแล้ว
ปั๊มสู้เลยกูปั๊มสู้เลย
ไอ้เหี้ย
ไป
เดี๋ยว
กูรอบพิธีอะ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งแบบ โฟร์ เค นะพี่กาย
เออส่งไป โฟร์ เค ก็ได้นะ
โอ้
ตอนถ่ายรูปอ่ะ
เจอกันโลกหน้าแล้วทุกคน
เฮ้ยทานทานปั๊มสู้ไปก่อนเนี่ยกำลังกลับเนี่ยไง
ตายไปก่อน
ไหน
กลางทะเลไม่เห็นเป็นไร
ไปกลางทางไม่เห็นเป็นไรเลย
เอ้ยมีคนตกวะน่ะไม่มี
ยูตกน้ำป่ะนะพี่ไปตกไปตกไปตก
ทำเพื่ออะไรอะอิว
ทำไมคนมันเยอะจังวะ
เป็นอาจารย์โจรสลัด
ก็นี่ไงมันโรงไฟฟ้าหมดเลยไงที่ที่ถ่ายรูป
เป็นแบบ
สิบหกคน
กับที่เดิม
เกินหกนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าเกินสิบหกแล้วเนี่ย
แรปเตอร์ลงมาข้างล่าง
ไททานิกครับ
นี่เขากลับมาทำไม
ไอ้ดูดิ
เฮ้ยจริงจริงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียกขอถึงมันเลย
มึง
แบบ
เงินเงินตัวกูเป็นล้านนะเพื่อนเงินแดงตัวกูอะ
แบบพี่เขาไม่ใหญ่ดีกูแม้แต่นิดเดียว
ตำรวจเขาไม่
ดูดิ
ตำรวจไม่ตรวจหรอกไอ้
โดนเหยียบไอ้เหี้ยนี่โดนเหยียบอยู่
ไอ้มานะมา
ตำรวจไม่ได้ไอ้เหี้ยรถแม่งกระช้าไปไหนวะไอ้เหี้ยรถไอ้เรือไอ้เหี้ยแหละ
เอ้ยจินเป็นไรอะจิน
จริงโดนเหยียบ
ที
พี่เขาไม่เหยียบกูไม่แยแส